มารีวิวภายในให้ตามคำขอนะคะ กับรถ Toyota Crown รุ่นซีดานตัวใหม่ล่าสุดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ภายนอกดูสวยแล้วภายในนะคะ เขายังเน้นการออกแบบไปที่ห้องโดยสารที่ตอนหลัง เรียกว่าเน้นการขับขี่ที่มีคนขับรถให้ หรือเรียกว่ารถผู้บริหารนั่นเอง ซึ่งตัวระยะฐานล้อนะคะ ยาวถึง สาม เมตรทำให้ก้าวขึ้นลงนั้นสะดวกสบาย และประตูนะคะจึงเป็นแบบ soft close อีกด้วย พื้นที่ในห้องโดยสารนะคะ จัดว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลย เพราะว่าตัว legroom นั้นเหลือค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ รวมไปถึงพื้นที่ด้านบนศีรษะก็เรียกว่าเหลือเยอะเหมือนกันทำให้รองรับทุกสรีระของผู้ใช้งาน และยังมาพร้อมกับตัวซันรูฟขนาดใหญ่นะคะ ที่แบ่งเป็นโซนด้านหน้าและโซนกลางเอาไว้ สามารถที่จะ control จากด้านหน้า หรือจะ control จากตรงกลางก็ได้ ด้านข้างมีม่านให้ด้วยนะคะ แต่เป็นแบบอัตโนมือ แผงประตูด้านข้างมีไฟ ambient light มาให้ หกสิบสี่ เฉดสีด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์ที่คอนโซลกลางนะคะ สามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ รองรับการชาร์จแบตแบบ Type C และ เอ ซี ร้อยค่ะ ภายในห้องโดยสารตกแต่งเป็นโทนสีดำสลับน้ำตาลนะคะ รองรับ ห้า ที่นั่ง ที่พักแขนที่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันให้เล่นต่างๆมากมาย มีที่วางของอเนกประสงค์ตรงนี้ แล้วก็ที่วางแก้วสามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะสำหรับผู้โดยสารที่ตอนกลางสามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยตัวเองผ่าน touchpad ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบตัวเครื่องเสียงนะคะ ปรับเปลี่ยนเพลง หรือจะเป็นตัวเบาะสามารถปรับอุณหภูมิอุ่นและเย็นจากตรงนี้ได้เลย แยกปรับซ้ายขวาได้เลยนะคะ หรือจะปรับนวดก็มีตอนนี้สานั่งอยู่ตำแหน่งทางด้านขวามือนะคะ ก็ปรับทางด้านขวามือได้เลยค่ะ ฟังก์ชันนี้ lovely มาก ๆ เลยค่ะ ในวันที่เราทำงานเหนื่อยนะคะ อยากจะ relax ก่อนเข้าบ้านนะคะ สามารถปรับอุ่น หรือจะปรับนวดอันนี้แบบว่า feel good มาก ๆ เลย และตัวซันรูฟนะคะ สามารถ control ได้ด้วยตัวเองจากตรงนี้ได้เลย เขาจะเป็นม่านทึบนะคะ สามารถเปิดยาวแบบนี้ได้เลย แต่ในส่วนของกระจกเปิดไม่ได้นะคะ ยังไม่หมดค่ะ มีม่านไฟฟ้านะคะ ที่กระจกบานหลัง ในวันที่แดดร้อนแรงฟิล์มเซรามิกก็เอาไม่อยู่ เปิดปิดและม่านด้วย touchpad ตรงนี้ปุ่มเดียวเท่านั้น ไม่ได้ใช้งานแล้วก็กดปิดและก็พับเก็บเข้าคอนโซล สามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ จบปิ้ง ไว้ อี พี หน้าจะรีวิวด้านหน้าของผู้ขับขี่กันบ้างนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากดูรถตัวจริงมาหาสาที่ TPM.Motors นะคะ